สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่มุมนี้อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นมุมที่ฟิล์มเนี่ยจะมารีวิวหรือว่าอัปเดตเกี่ยวกับน้องหนูแฮมสเตอร์ของฟิล์มนะคะ นี่เลยกรงก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปแกะพัสดุกันนะคะ เพราะว่าฟิล์มเนี่ยสั่งพวกอุปกรณ์ของใช้อะไรเงี้ยให้หนูแฮมสเตอร์อีกแล้วนะคะ ฟิล์มก็เลยโอเคเดี๋ยวเรามาทำคลิปแกะกันเลยละกันนะคะ ฟิล์มก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าสั่งอะไรไว้นะคะ เหมือนจะมีแผ่นที่ทำให้เขาเย็นมั้งอันนึงแต่ที่เหลือจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไว้ คือแบบที่คร่าวๆที่จำได้แน่ๆก็คือมีอันนั้นแหละหนึ่งอันเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ ฟิล์มก็สั่งของจะเป็นแบบว่าใน Shopee มากกว่านะคะ ในกลุ่มเฟซคือรู้สึกว่าเออคนขายเยอะเกินนะคะ ฟิล์มไม่รู้ว่าจะสั่งกับใครดีก็หาร้านใน Shopee ดีกว่าอ่ะเรามาแกะแกะโอ้อ๋อฟิล์มรู้แล้วฟิล์มสั่งอะไรไว้ก็จะเป็นตัวที่รองกรงนะคะอ่านี่ไงสั่งที่รองกรงอันใหม่มา อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นกลิ่นกุหลาบทุกคนเป็นของ Small Pet นะคะแบบนี้นี่แล้วคือแบบฟิล์มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแตกต่างจากของเคที่ยังไงนะคะ เนื้อเขาเหรอแตกต่างกันนิดนึงปะนี่นะคะจะเป็นแบบนี้กลิ่นกุหลาบด้วย เดี๋ยวรอฟิล์มเปลี่ยนที่รองกรงเดี๋ยวฟิล์มจะมาลองใช้อันนี้กันนะคะ ว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีของอีกสองชิ้นทุกคนอ๋อมีโคมไฟด้วย คือแบบแฮมสเตอร์เราต้องมีโคมไฟไว้ในกรงด้วยนะคะ กลัวเขามองไม่เห็น แม่งงทำไมต้องมีโคมไฟ <laughs> นี่นี่ทุกคนเขาห่อมาดีมากหนามาก
A few moments later.
คือแล้วคือโคมไฟอันเนี้ยถูกมากทุกคนสี่สิบกว่าบาทสี่สิบสองบาทมั้งโอ้คือแบบเฮ้ยมันเก๋มากเลยทุกคนดูมันเป็นอย่างเงี้ยฟิล์มว่าเดี๋ยวจะเอามาตั้งไว้ในกรงน้องแล้วคือมันใช้งานยังไงอ๋อกดจากด้านบนเนาะเดี๋ยวขอลองแกะดูก่อนนะคะโคมไฟ <laughs> ดูดิทุกคนคือฟิล์มแบบเห็นใน Shopee เขาใช้กันอะฟิล์มก็เลยอยากลองบ้างนะคะแล้วเวลาเขาใช้ใช้ยังไงชุบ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 แม่ว่ามันจะกดได้ไหมแกะข้างบนให้หน่อย <laughs> ไม่มีแรงอ่ะระหว่างที่แม่แกะนะคะเราจะมาดูอันนี้กันเป็นเหมือนแผ่นเซรามิกนะคะให้เขาแบบว่าเย็นๆแกะได้ปะอ่ะเดี๋ยวหนูลองแกะเองอีกที
หัวไฟ หนูแกะได้หนูแกะได้
กลัวฟิลทำหักไม่เอาคืออันนี้มันจะมีแบบเป็นเหมือนปุ่มนะคะให้กดด้านบนอ๋อนี่ไงได้แล้วนะคะอ่ะเรามาดูกันเฮ้ยโอ้โอ้โหนี่นี่เดี๋ยวดูอีกทีนึงทุกคนกลัวทุกคนไม่เห็นนี่เขาจะมีไฟแบบนี้กดอีกทีไฟเหลืองนี่แล้วก็ปิดนะคะมีไฟสองระดับนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันต่อคือแบบฟิล์มเห็นเขาเอามาตกแต่งบ้านให้แฮมสเตอร์แล้วแบบมันน่ารักอะฟิล์มก็เลยสั่งมาบ้างนะคะแฮมสเตอร์เราต้องไม่น้อยหน้าบ้านอื่นบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้บ้างอื้อหือ อ่ะ เขาห่อมาดีมาก คือแบบกันกระแทกไว้เหมือนแบบเราสั่งการเลยอะ เอ้ย เป็นแบบนี้ทุกคน นี่นะคะ เขาบอกว่ามันจะเย็นๆอะ ฟิล์มจำขนาดไม่ได้ น่าจะเป็นแปดคูณแปดไม่ก็สิบคูณสิบนะคะ นี่ ฟิล์มสั่งมาเป็นสีฟ้าเพราะว่าธีมกรงแฮมสเตอร์ของฟิล์มอะเป็นสีฟ้า ฟิล์มก็เลยสั่งสีนี้มา จริงๆมีชมพูกับเขียวด้วยมั้ง มาเดี๋ยวเราเอาของตกแต่งที่เราซื้อมาทั้งสองอย่างอันเนี้ยเข้ากรงกัน แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะแบบเออใช้ไหม อันเนี้ยคือจะนอนเล่นอยู่บนนี้หรือเปล่า เพราะอันเนี้ยมันช่วยให้เขาเย็นนะคะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มมาเปิดกรงแล้วก็เอาของเข้าไปไว้ด้านในกัน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกรงกัน ฟิล์มก็จะเปิดฝาด้านบนกับด้านล่างนะคะ นี่เห็นน้องหนูแฮมสเตอร์ไหมน้องออกมาตรงนี้พอดีเลย เข้ามาสิ ชุบ อ้าว ไม่ให้จับนะคะ นี่เห็นไหม อาจจะแบบกล้องไม่ค่อยโฟกัสนิดนึง โฟกัสช้านะคะ เห็นไหมเขายื่นสองขาแล้ว เขากำลังแบบดมๆว่าแบบ เอ๊ะ เปิดกรงทำไมอะไรแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้แล้วก็ให้เขาเข้าไปอยู่กันนะคะ ว่าแบบเขาจะนอนเล่นบนแผ่นอันนี้ไหม ฟิล์มอุตส่าห์สั่งมาให้เขาเลยนะ แต่ว่าราคาอะไรแบบเนี้ยไม่ได้แพงมากนะคะ อ่ะ แกะ โอ้ย เขาเป็นแผ่นแบบเนี้ยทุกคน แล้วก็ด้านหลังจะเป็นตะข่ายนะคะ นี่มันก็จะมาเป็นแผ่นๆ คือฟิล์มไม่รู้ว่าปกติเขาวางไหนวางข้างล่างเหรอ ถ้าวางข้างล่างก็คือแบบมันวางไม่ได้อะ <laughs> มันไม่ค่อยแบบว่าเป็นแผ่นๆเรียบๆให้อะ อ่ะ ก็คือแปะๆไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวฟิล์มจะจับน้องเข้ามานั่งนะคะ ไปไหนแล้วเจ้าแฮมสเตอร์ ชึบ ขุดอุโมงค์ไปไหนแล้ว หุยหุย นี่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 แฮมสเตอร์ของเรา น้องเทียนหอม หอมจริงไหม นี่นะคะ เฮ้เฮ้คือน้องแบบอ้วนตุบเลยอะ เลี้ยงดีมากนะคะ ตั้งแต่เปลี่ยนอาหารรู้สึกว่าอ้วนกลมดิกเลย โอ๊ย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  เอาอะไรออกมาด้วยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือฟิล์มรู้สึกว่าอยากให้แบบว่าของเขาอยู่ด้านบนตรงเนี้ยทุกคน มันวางง่ายกว่า อ่ะ เราลองเปลี่ยนที่ ชุบ อุ้ย อ้าว เฮ้ย ใช้ได้ผลทุกคน เห็นน้องไหม น้องอยู่ตรงเนี้ย นี่ น้องกำลังงงอยู่ว่าแบบ เอ๊ะ มันคืออะไร เดี๋ยวฟิล์มจะเอากล้องไปจ่อให้ดูใกล้ๆนะคะ อ้าว กัดเล็บด้วย อย่ามากัดเล็บเรานะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวฟิล์มจะหาที่ยึดฐานนะคะ มายึดให้เขา แล้วก็เปิดไฟ ทาดา เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า นี่นะคะ ฟิล์มก็เอาตัวแผ่นวางอันที่เราซื้อมาเป็นเหมือนแผ่นเซรามิกใช่ป่ะ วางให้เขาแล้ว แล้วก็มีโคมไฟด้วยเหมือนบ้านคนเลยทุกคน แต่คือแฮมสเตอร์ฟิล์มแบบไม่ได้สนใจโลกสักเท่าไหร่นะคะ ดูดิ สนใจหน่อย อุตส่าห์ซื้อมาให้ เฮ้ย เฮ้ยโย ดูดิทุกคน นั่น อย่ากัด นั่น ทำลายข้าวของนี่ว่าเราอะ ดูดิทุกคน ซนมาก เฮ้ย อย่าทำอะไรแบบนั้น ดูดิ อย่างซนน่ะ ดูดูดูเขา เราเป็นตัวเมียนะ เอาออกก่อน อ่ะ ให้เขานั่งอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ เฮ้ย เขาใช้ทุกคน หรือว่าแบบมันเป็นของใหม่ก็แบบขอสัมผัสหน่อยอะไรเงี้ย ดูดูดู นั่น กัดรั้วอีก ซนมากทุกคน คือปกติแบบ เนี่ยเขาจะปีนกรงนะ อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน ดูดูสำรวจสำรวจอีกแล้ว อย่างซนน่ะ เนี่ยแหละ ก็คือเอาของเข้าไปแล้ว ก็คือเขาก็ใช้นะ แต่คืนนี้น่าจะแบบ น่าจะได้ใช้จริง คือตอนนี้เหมือนแบบเพิ่งตื่น ขอสำรวจนิดนึงอะคัน คัน คันอีก เกาเกา อย่างซนอะทุกคน แต่แบบ ไฟเราอันเนี้ย ฟิล์มต้องหาที่อยู่ดีๆแล้วแหละ เพราะว่าแฮมสเตอร์เราตัวมันใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเขาจะแบบว่าโค่นเสาไฟนะคะ แต่ฟิล์มชอบตรงที่ไฟมีสองระดับอะดูดิ น่ารักมาก ส่วนแฮมสเตอร์ก็คือแบบ เอ๊ะ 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 เอาหาย เอส เข้ามามองกล้องหน่อย ลงไปแล้ว นั่นแหละทุกคน แฮมสเตอร์ฟิล์มประมาณนี้แหละ เดี๋ยวฟิล์มขอหาที่ติดเสาไฟอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะมาถ่ายให้ดู คือตอนนี้ปล่อยน้องซนไปก่อน นี่นะคะทุกคน เห็นไหม แฮมสเตอร์ฟิล์มอยู่บนหลังคาบ้าน เดี๋ยวฟิล์มจะป้อนอาหารเขานะคะ เป็นเต้าหู้เนาะ ดู ดู เฮ้ย ลงมา เอ้ย ขึ้นไปทำอะไร นี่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  อ่า โชว์ โชว์ หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ ดมก่อน ดม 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 เอ๊ะ กินใหญ่เลยทุกคน อ้าว ยัดเข้าแก้ม <laughs> ทุกคนเห็นไหม ยัดเข้าไปในแก้ม อะไรครับเนี่ย คายออกมา ไม่กินโชว์อ่ะ เดี๋ยวดูทุกคนอีกชิ้น อีกชิ้น ไปดู อันนี้ชิ้นใหญ่ อันนี้ชิ้นใหญ่ แก้มข้างนี้ดูบวมๆนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ่า กัดชิ้นนี้ กัดชิ้นนี้แต่อีกชิ้นนึงเก็บไว้ในแก้ม ดู ลายมาก ดูดูดู หม่อมหม่อมหม่อมใหญ่เลยนะคะ งำงำ ดูดูดู แก้มแบบบวมทั้งสองข้างเลยอะ เนี่ยแหละแฮมสเตอร์ฟิล์มนะคะ ห่วงกินเหมือนเจ้าของเลย นี่ดู เงียบเงียบเงียบ แต่ว่าแก้มข้างเนี้ยจะบวมๆหน่อย เพราะเมื่อกี้เขายัดเต้าหู้ไว้นะคะ ดูสิ ดูดูดูกินใหญ่ ดู โอ้โห กินหมดแล้วจริงปะเนี่ย ขอดู ขอดูแก้ม ฝั่งนี้แข็งๆนะ กระพุ้งแก้มเราดูแข็งๆนะ นี่นะคะ ก็พาน้องออกมาทานอาหารในมือเนาะ เขาจะได้เชื่องๆ แล้วก็เนี่ยไม่ค่อยกัดเราด้วยนะคะ ก็จะคุ้นกับกลิ่นเราแล้ว คือปกติจับตัวยาก แต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบเพื่อนรักเลย เพื่อนซี อ่ะ เดี๋ยวเราให้เขาเข้าไปอยู่ตรงแผ่นเย็นๆ เปิดไฟให้เขาด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็พาขึ้นตรงนู้นไปเลย แต่ใส่บันไดหน่อย คือปกติอะฟิล์มอะจะเปลี่ยนอาหารให้เขาทุกเช้าใช่ไหม แต่วันนี้รู้สึกว่ามันเหลือเยอะฟิล์มก็ไม่ได้เปลี่ยนใช่ปะ เขาก็ดูแบบกินนิดเดียวอะฟิล์มก็เลยให้เต้าหู้เขาไปละกัน ดูดูเช็ดปากใหญ่ นี่นะคะทุกคนดูแฮมสเตอร์ฟิล์ม <laughs> เออเพิ่งเห็นแบบน้องเกาอะไรแบบเนี้ย ดูน่ารักกระปุกกระปิกมาก จะกินจะกิน จะกินอะไร จะกินอะไร หืม จะกินอะไร ดูดิ เนี่ยเวลาเขาสงสัยเขาจะยืนสองขา เข้าไปอยู่ตรงนู้นก่อน อ่ะวิ่ง เข้าไปอยู่ลู่วิ่ง นี่นะคะทุกคน เขาก็เข้าไปอยู่ในบ้านเขาอีกแล้ว ขี้อายเหลือเกิน ดูดูดู เข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ เฮ้ย บ้านหาย ชึบ แล้ววันนี้นะคะ ฟิล์มก็ได้มาทำคลิปแกะพัสดุนะคะ ให้กับน้องหนูแฮมสเตอร์ของฟิล์มนะคะ ก็จะมีเป็นโคมไฟแล้วก็เป็นแผ่นเซรามิกนะคะ แล้วก็ได้แบบว่าป้อนอาหารเขาที่มือด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากดูคลิปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับน้องหนูแฮมสเตอร์ของฟิล์มเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีก เดี๋ยวฟิล์มจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน งั้นสำหรับวันนี้เรากับน้องหนูแฮมสเตอร์เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย